ซูโฮ เรียกเลย ซูโฮ มาแล้ว อ่า โอเค คนต่อไป เอาใคร แจ็คยอน อ่าสวัสดีครับมาแล้ว โอเค ผ่านไปสองคนสองคนแล้วนะ มาต่อเลยดีกว่ากับคนที่สามครับ มา เออโอเค เฮ้ยเราขนลุกมากเลยตื่นเต้นแทนไปแล้วครึ่งทางมาต่อเลยดีกว่ากับคนที่สี่ครับผมใครเอ่ย สวัสดีครับ อ่า นี่มาพร้อมรอยยิ้มมาพร้อมรอยยิ้มโอเคมาต่อกันดีกว่านะครับกับคนที่ห้าของเราใครเอ่ย สวัสดีครับ อ่า โอเค โอเคครับ ตอนนี้ เราผ่านกันไปห้าคนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือคนสุดท้ายแล้ว อ่ะคนสุดท้ายเอาแบบสุดลมหายใจคนสุดท้ายเลย สวัสดีครับ อ่า โอเคครับผมเชิญนั่งเลยเดี๋ยวเรานั่งตรงไหนเนี่ยนั่งตรงนี้ใช่ไหมโอเค
นั่งตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยว
ครับผม
เราเหลืออีกหนึ่งคนนะพี่ล่ามอยู่ไหน
귀여워요 귀여워
ใช่แล้ว
귀 여워
เพราะไม่งั้นเราจะคุย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคน
어 저 렇게
ไม่รู้เรื่องนะคะ
ครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเราได้พูดคุยกับ
ค่ะ
EXO-K ทั้ง หก คนอย่างแน่นอนช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับผม